ส้าจิ๊นเด้อสู <laughs> มาเด้อครับ ส้าครับผม นี่ครับ ไปซื้อจิ๊นส้ามาครับ บอกปาส้าหนอกครับ จิ๊นหนอกครับ เหมาะก่อ มันจะมีมันแทรกนี่ครับ ซอยจิ๊นบางๆ นะ ได้เลยไอ้น้อง จัดไป นะ ซอยจิ๊นบางๆ นะ เอาบางเอานะ <laughs> ซอยเข้าไปครับ นะ ขวนในผ่อ ปุสุนบุญ นี่ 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 ผ้าขี้เหร่ขี้ริ้ว นี่ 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 เด้อ เหมาะเด้อ เดี๋ยวซอยขวนในแล้ว เดี๋ยวเฮาไปลวกนะครับเปื้อนๆ ระหว่างนี้ซอยไปซอยไป รอผีเขียงก็มาสักเตื้อเนี่ย <laughs> อ้ายเปิ้นไปซื้อ <laughs> นี่ครับ ตับนี่ ตับนี่เอาดิบครับผม แต่อย่างอื่นเอาสุกครับ ขวนในไปสะดุ้ง อ่ะ เด้อ กองหากับผีเขียงเนี่ย เดี๋ยวเนี้ย <laughs> ซอยจิ๊นไปแล้วแล้วเนี่ย เอาขัวในไปลวกเลยครับ แน่ เอาหมวกสะดุ้ง แต่ละเพียงว่าดีเปื้อนๆ เหมาะ เอาเลียดนี่ แต่ละลาบเข้าไป เลียดปอก็ปอได้เซาะตำเนี้ย <laughs> ไปว่าจะนานนี่ ลาบเลียดเข้าไปครับ แน่ ลาบไป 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 โอ้ มาแล้วนะฮะ ก้อนผีเขียงเนี่ย มาต๋อนซอยจะไคร้ผ่อเต๊อะ โอ้โห ต๋อนซอยจิ๊นบ่มาเตี้ย <laughs> มา เอ้ย สดชื่น อ๋อ หอมป้อมใบหอมครับ ซอยไป ซอยผักไป ส้าหนอกครับทุกคน ส้าหนอก ส้าหนอก เมนูนี่ส้าเดิ็กมันตึงเหมาะ เออ นี่ปาด ปาดหื้อเปื้อนผ่อเลยครับ ลวกมาเรียบร้อย เพี้ยหัวดีของเขาครับ ผ่อ เขียวลิ่ว เขียวลิ่ว อยู่ในไส้เป๋นเพี้ยครับ ออกจากก้นมาเป๋นขี้ <laughs> อู้ไปเลยบาดนี้ นี่ครับ เอาน้ำพริกลาบใส่กับเพี้ยเข้าไปครับ แล้วก็ก๋นครับ นี่ใส่หอมแดงด้วยนะครับเปื้อนๆ ส้าหนอกครับ บ่ปอขม บ่ปอใส่ดีเข้าไป สวกดีเข้าไป ใส่น้ำป๋าเข้าไปนี่ ผงปรุงรสอะหยังนะ โต๊ะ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 โมะโมะนะ <laughs> นี่ก๋นเลยครับ ก๋นละ ก๋น ขลักคักเค็ก ขลักคักเค็ก ระหว่างนี้ก็ส้มปางแล้ว เดี๋ยว ขอกำ ขอกำเด้อ เดี๋ยวจิ้มขอกำ มา แน่ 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 หันก่อ หันก่อ <laughs> น้ำสมุนไพรนั่น นั่น นั่น นี่จิ้มผ่อกำ โอ้ หยิบแม่น หยิบตะตับกำนำไอ้ <laughs> นี่ครับ ใส่ผักแล้วก๋นเข้าไปครับ ส้าหนอกครับทุกคน น่ากิ๋นครับเปื้อนๆ ไป ไป ใส่ถ้วยเลย ยอกครับผม ดูครับ ส้าหนอกของเฮาครับ น่ากิ๋นก่อครับทุกคน นี่ตักหื้อผ่อ เฮ้ย เหมาะอะ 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 เฮ้ย เมนูนี่บ่ต้องบอกนะ กับหยัง กับข้าวก็ได้ กับแกล้มกับเปิงครับ จิ๊นมันหลาย พอเด็ดๆ นี่ ผ่อเด้อ เฮ้ย นี่ กับนี่ครับ บักแขว่นดองครับ เออ เหมาะขนาดละ เออ เด้าลิ้นดึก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 อะ มา ผ่อเอฟซีเฮาครับ ไอ้เอก เต็มจ้อน เหมาะ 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 เอ้ยยา เป๋นไดอ้าย เป๋นได <laughs> ล้างคอให้หน่อยครับ แหม <laughs> ยกนิ้ว มาเปื้อนๆ ยอกกั๋นเลยครับ ส้าเดิ็กครับ เดิ็กมาปะกั๋นเยียะส้า <laughs> เขาฮ้องอย่างวัยรุ่นยุค 90 ครับ ต้องส้าจิ๊นครับ <laughs> ลำแต๊หนาทุกคน เต็มปากเปาะ <laughs> ส้าหนอก ส้าหนอก <laughs> เดิ็กมาต้องปากั๋นกิ๋นส้าครับ <laughs> บ่ฮู้เป๋นหยัง <laughs> เอ้ย ลำแต๊หนาเปื้อนๆ นี่ครับ หื้อผ่อ นี่ จิ๊นสดๆ ครับ หนอกงัวครับผม